สวัสดีครับ ผมภูมิใจ วันนี้ผมก็อยู่กับนี่เลย Bearbrick Anna Sui collab กับ Peko Peko นะครับก็คือตัวการ์ตูนบนแบรนด์ขนมขบเคี้ยวชื่อดังในญี่ปุ่น ซึ่งมีบริษัทแม่ก็คือฟูจิยะ ซึ่งมีประวัติมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยครับ ส่วน Anna Sui นะครับก็คือนักออกแบบแฟชั่นชาวอเมริกันเชื้อสายจีน ซึ่งมีความโดดเด่นทางด้านการออกแบบเสื้อผ้าในแบบของเขาเอง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ นี่เราก็มีตัวช่วยแล้วก็คือไม้บรรทัด เราก็เสียบเข้าไปเลย อืม ตัวนี้นะครับก็ให้มาถึงสองตัวเลยนะครับ ก็คือตัวเล็กกับตัวใหญ่ก็เป็นไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไซส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คุ้มมากๆเลยครับสำหรับกล่องนี้ได้สองตัวเลยครับ ก็เรามาดูตอนที่ตัวเล็กก่อน ตัวเล็กนะครับ ดูแล้วเหมือนกับตัวใหญ่ทุกอย่างเลยครับ แล้วเรามาดูตัวใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากหัวเลยนะครับ หัวเนี่ยมีผมนะเป็นสีบานเย็นนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยเป็นที่คาดผมนะครับ สีม่วงก็จะมีลายเป็นเหมือน เออ เรียกว่าอะไร ดวงดาวนะครับ ดวงดาว เออ แล้วก็หน้าตาเนี่ยก็เป็น มีเป็นหน้าตาเนี่ยเป็นผู้หญิงครับ มีสีตา แล้วก็มีแก้มสีชมพู ชมพูอมแดงนะ แล้วก็มาดูที่เสื้อแล้ว เสื้อเนี่ยเป็นไฮไลท์ของตัวนี้ครับ เพราะว่า Anna Sui เนี่ยเขาเก่งทางด้านการออกแบบแฟชั่นนะเขาน่าเขาก็จะออกแบบเสื้อได้ดีครับ มาดูที่เสื้อกันเลยดีกว่า เสื้อนะก็มีเป็น ลายเหมือนเก้าอี้เป็นแนวโซฟานะ อยู่บริเวณอกนะครับ อยู่ตรงกลางเลย อ่า แล้วก็มีเป็นเหมือนลายพวกเครื่องใช้ในบ้านพวกช้อนส้อมประมาณนี้
Okay.
ดูข้างหลังกันบ้าง ข้างหลังเนี่ย จะมีเป็น ปีกเป็นคล้ายๆค้างคาวนะครับ แล้วก็มี หางด้วยเป็นหางแมวนะ เพราะว่าตัว Peko เนี่ยมันเป็นแมวใช่ไหม นั่นแหละ มันก็จะมีหางแมว แต่ผมรู้สึกว่าหางแมวเนี่ยมัน มีไอเนี่ยเป็นเหมือนรูปหัวใจอยู่ตรงเนี้ย มันเหมือนจะเป็น หางยมทูตนะ แล้วก็มีปีกแบบยมทูตเลยเวลาเขาบินเนี่ย เออ ถ้าใครเคยดูหนังแบบยมทูตนะ แล้วก็ตรงรองเท้านะครับจะมีเป็นสีม่วง แล้วก็จะมีนี่ด้วย เขียนว่าฟูจิยะกับ Anna Sui เป็นการชื่นชมตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันออกแบบโดยฟูจิยะกับ Anna Sui นะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ Bearbrick Anna Sui collab กับ Peko ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ชอบมากๆอีกตัวหนึ่งเลยครับ ราคาตัวนี้นะครับใน eBay เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทบวกลบนะครับ ตัวเนี้ยภูมิใจก็ได้มานานแล้วครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อภูมิใจมาได้เลย และสำหรับคลิปนี้ภูมิใจขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ว่า คลิปหน้าเนี่ยภูมิใจจะเอาตัวอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ